นี่ล่ะใกล้สิเต็มร้อยแล้ว
โอ้โห โอ้ยดูดีใจน้ำเด้ขนลุกเอ้าคุณแม่ เท่าไหร่ละ
รอบสามรอบสามสามรอบ
รอบสามรอบละเป่ารอบนี้เป็นจังไดแน่
ก็ดีคืออยู่ได้ล่ะเบา
เป็นคลิปที่มีความสุขมากเนื่องจากว่า คุณยายคุณยายสายเปย์ ที่ออกคลิปไปก่อนหน้านั้นเพิ่นเศร้าพี่น้องเพิ่นเศร้าเพิ่นหาย เพิ่นเศร้าเพิ่นหายวันนี้ท่านมาเป่ารอบสามเพิ่นบอกว่า โอ้ยต้องไปฟังเราเองเราบอกว่าโอ้ยต้องไปฟังเราเองพี่น้องปองไปสุบุสุคน ไปหาหมออยู่ไสกะบ่มีสาเหตุ ไปอยู่ไสกะบ่เศร้าเป่ารอบเดียวเศร้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบสามเพิ่นสิมาเป่าอีกโรคที่ หาสาเหตุไม่เจอเฮ็ดหยังกะบ่เศร้าหมอจนบอกว่า นะคะ หมอจนบอกว่าให้มันไปพร้อมกัน ว่าง่ายๆซะให้ตายไปพร้อมกันมันขนาดนั้นเพิ่นแบบในความรู้สึกที่ได้ฟังนะ คือว่าโสตายจริงๆโสตายจริงๆนะคะ คุณยาย ที่เจ็บปวดทรมานมาหลายปี นะพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนมื้อนี้เฮาเบิ่งกันโรคที่ หมอบอกว่าบ่เซาแต่มาหายด้วยการเป่ามหาระงับพี่น้องป้องไปสุผู้สุคน มาเบิ่งกันคุณยายเราเป็นจังไดมาฟังเอาพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนค่ะ
นี่ก็ตอบบ่ได้ หน้าบ่ได้ล้างจักเที่ยบอกง่ายๆตะกี้แต่บ่ทันมาเป่านี่
ค่ะ
มันเป่าเป่าแล้วล้างได้แล้วมื้อนี้จับได้หมดเนี่ย
อืม
ก็ดีขึ้น ใกล้สิเต็มร้อยแล้ว
โอ้แต่หน้าตาคุณคุณแม่เปลี่ยนไปเนาะ
เปลี่ยน
บ่มันมันบ่ปวดเด้ก่อน
บ่เหลืองนะบ่ซีด
เออบ่คือว่าแตะเก่าว่าติ
บ่เลย
แล้วเป็นแห้งกะซีดแล้วเนาะ
อืม
ซีดแล้ว
ค่ะ
ก่อนมาบ้านเงียบเงียบบ่มีคนเว้าเดี๋ยวนี้มีแต่เสียงเล่ามาครับ
โอ้ <laughs> ตอนนั้นเขาก็กินบ่ได้เนาะแม่เนาะ
บ่กินแต่น้ำมัน
กินข้าวต้ม
ซุมื้อกินข้าวได้ไป
ก็กินข้าว
กินน้ำก็ปวด
เว้าก็เว้าเนาะเว้าแล้วก็สิอยากอายเจ้าของอยู่ดอก ยายอยากกินข้าวกับแจ่วแหม
เออ
ยายก็ไปหุงข้าวเหนียวนิ่มๆตำแจ่วถ้วยหนึ่ง สองมื้อยายก็บ่ถิ่มได้กินแม่งจนเบิดล่ะยายหิวแจ่วกับข้าวเหนียวแหม
<laughs> บ่ได้กินโดนปานใดแล้วแต่เป็น
ถ้าเป็นแต่มันปวดมาบ่ได้กินจักเที่ยแล้วมันยำบ่ได้แล้วเนาะข้าวยำบ่ได้
ปา ด เป้าเราได้กินแล้วว่าปลาแดก
เออจะเป่าไปแล้วปลาแดกบ่กินดอกยานมันผิด
อ๋อ
อันมันของหมักของดอง
อืม
ตำแก้วซื่อๆนี่ล่ะ
อ๋อตำแจ่วซื่อ
อืม ยายห่วยกูหิวมาโดนหรอกกูหุงกินแม่มันก็น่าเป็นไหนก็เป็นซั่นดอก ยายก็ไปหุงข้าวเหนียวนิ่มๆตำแก้วขึ้นแก้วตัวนั้นยายกินอยู่สามมื้อยายบ่ล้างเลยล่ะลูกชายว่าแม่คือบ่ล้างเนี่ยบ่ล้างเดี๋ยวกูเฮ็ดกินยากซั่นดอก
ๆ
ก็กินได้แต่พุ่นล่ะมาโอ้ยมีแห้งได้แต่กินข้าวกับแก้ว
โอ้
อยากมาโดน
อืม
แต่พัดมาเป่าตะกี้กินบ่ได้ต้มแต่น้ำข้าวก็บ่
อื ม
ก็จังว่าเว้าเพิ่นฟังเพิ่นอยากมานำนี่ล่ะ
ค่ะ
เที่ยสามนี่ตกรถมอเตอร์ไซค์เสียงดัง
นี่แหละพี่น้องบ่เชื่อก็ต้องเชื่อฟังจากปากคุณยายเอง ที่เพิ่นเซาเพิ่นหาย เพิ่นเซาเพิ่นหายเพิ่นก็ไปเอิ้นคนพี่น้องเรามา เป็นหลายพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ ผู้ใดก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เด้อหลายคนก็ติดต่อมาอยู่ไสนออยู่ในนอคูเบนอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้องป้องปาย อยู่นี่จะเป็นสถานีภูมิปัญญาเด้นะคะ ไม่ใช่แค่ให้คนมานะคะ ธรรมดาแต่ว่าเปิดทำการถ่ายทอดวิชาศาสตร์เป่ามหาระงับ รัชนียายเซนเอ็นและครูเบนเองนะคะ ก็เกี่ยวกับถอดรหัสชีวิตนะคะ ให้ปังให้เฮงเราพ้อกันในคลิปใหม่พี่น้องแล้วเจอกันในคลิปใหม่เด้อพี่น้องปองปายโอ้ยดีใจกับคุณยายเนาะดีใจหลายหลายพี่น้องแชร์ออกไปซอยแบ่งปันเป็นยังฮูบ่ถ้าไม่มีคลิปนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ได้ไลค์บ่มีคลิป ลูกชายก็บ่ฮู้ว่ามันมีของดีอยู่ใกล้บ้านพี่น้องบ่สั่นคุณยายก็บ่เซานะคะ ช่วยแชร์กันช่วยบอกกันพี่น้องไปใส่กับบ่เซามาเซานะคะ เป็นศาสตร์ภูมิปัญญานะคะ เป็นแพทย์แผนอนาคตเด้อพี่น้อง สาธุสาธุแชร์กันซอยกันนะคนเจ็บคนเป็นบ่ปวดบ่ฮู้เหมือนคุณยายบอกนั่นแหละเอาพี่น้องซอยกันเด้อสาธุ